จั่ว จ่ายสี่ผ่าน
อันนี้ห้ามยุ่งกับมือไหม
อ่าใช่มือไม่โดนยุ่ง
มันเส้นแล้วผ่านเลย
จั่ว วางหนึ่งเม็ด Excel จ่ายหนึ่ง จั่วสองทิ้งมือหนึ่งอ่าอันนี้จะทำให้การทิ้งมือจากสปิริตลดลงหนึ่ง
เอาเลยตามสบายไม่มีเมตาลิเฟอร์ ยาวๆยาว
อืม ไม่มีเมทัลเฟอร์ หนึ่งสองอันนี้อยู่นอกสนามจะถือเป็นเจมฟ้าด้วย
ๆอ๋อโอเค
จ่ายสองเปลี่ยนเชิญ
ไม่ทำอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
เปิดสามเอา Excel ทุกใบที่เปิดเจอไปวางนอกมือไม่มี
<laughs>
อ่ะ skill เลย
ไม่ทำอะไร
จบ
ละจิ้มเดียวนะ
เจมเดียว
แต่อัลติเมทไม่ทำก่อน
ไม่แตะตัวนี้ตัวนี้แตะไหม ไม่ไม่ไม่แตะตัวนี้ทำลายสปิริต
เดี๋ยวของสามมาไหม
อุ้ย สาม
รีเช็ค
อ่ะ ฮิต
อ่าห้าฮิตระเบิดได้ขอบูส
ไลท์
ผ่านเลย ไม่มีบาเรียนะ
โอ้โหแย่แล้ว
นี่อะไรเย็น
เชียร์เร็ว เอ็กเซลน้อย จ่ายสอง
ขอแบบเบิ่มๆนี่
หนึ่งสองสามสี่ วางหนึ่งก่อน
เดี๋ยวรีบลงไปไหนเดี๋ยวระเบิดแล้วนะค่อยฮิตนะ
อืม
คิดดี
มันมีระเบิดใช่ไหม
ๆมีได้ฮิตนะ
ไอฮิต
เอออาจจะมีก็ได้นะ
หนึ่ง
ค่อยลงก็ได้มั้งคันจ่ายสามมั้งรีบหรอกได้ลงมาแบบปะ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 เลย มีระเบิด
มีระเบิดอ่ะงั้นเบอร์เซ็ต
บอก
หนึ่งสองลงมานี้ อ่าไม่ได้อะไร แล้วก็ จบ skill นี้จั่วสามจั่วสองทิ้งมือจนเหลือสามตอนจบ turn
ผ่านนะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว โอ้ แล้วจั่วหายหมดเลย
ว่าแต่อันนี้มีความเป็นเหลืองตรงไหนอ่ะ
ฮะ
ไอเนี่ยเห็นมีเจมเหลืองอยู่
มีเอฟเฟกต์ต้านเหลืองอ่ะไอวิญญาณนักรบของผมจะกันสำเร็จที่ไม่ถูกป้องกันได้
แล้วมึงจะมีเจมเหลืองไปทำพี่อะไร
แล้วก็อันบนมีปั๊มคอก็ไม่ได้อะไร
แล้วมึงจะเอา
อ๋อมันมันอันนี้ไงมันมันมีปั๊มคอตามจำนวน Excel ทุกๆสองใบไม่ใช่เหลืองไหมไม่เกี่ยวไหม
ไม่ใช่อยู่ดี
นี่
คือแค่
มีรถเหลือง สี่ฮิต
สี่ฮิตระเบิด ระเบิดได้ไหม
ได้ได้ได้
ลดเหลืองจากการกันบินผ่านเนี่ยนะ
ผ่านไปไม่เปิดด้วย
อืม ไม่ไม่ไม่ โอ้เวีย
เนิบเนิบตีทีละตัว
อ่ะขอดูนี่หน่อย
จั่ว อ่าเดี๋ยววางอันนี้ไว้ที่หนึ่งก่อน
เดี๋ยว
ไว้ที่สองก่อนจั่วสอง
ทิ้งหนึ่งนะ
ทิ้งมือหนึ่ง ใบนี้กับเจ้าของร้านอ่ะ
โด แล้วทำไม
ไม่ได้ใช้มือเลย
อ๋อมือส ตอนทำจนมือเหลือหนึ่งแล้วไม่ต้องทิ้งเลยก็ได้เหรอ
อืม
ไม่ต้องทิ้งเลยเหรอ
ก็มันแค่เหลือสามอ่ะเพราะงั้นถ้ามือสตาร์ทที่หนึ่งจัวสองก็ไม่ต้องทิ้งแล้ว
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่อันนี้เกินแล้ว อ่ะจะแฟด
ไม่ทำไร
แล้วถามทำไมว่าจะแฟดวะ
เออว่ะทำทำไมวะไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน อันนี้ถามก่อนผมสามารถใช้ได้ไหมถ้ามันมันระเบิดคอนไม่เกินสี่แต่ว่าผมใช้เปล่าอ่ะ
ได้ได้
ได้ใช่ไหม
ตามมา
มันก็เหมือนเวทอะ
อ่า อันนี้วางนอกมือจะถือเป็นเจมฟ้าในสนามนะ
อืม
หนึ่งสองสาม หกเจ็ดแปดเก้าจ่ายสาม น่าจะได้ใช้
ไปเข้าสิบสองมาดิ
เฮ้ยเราอยากเห็นจังนะว่า
ตีไอ้นี้ถ้าเกิดว่าตัดเบิร์ดมันจะเอาไปโบกบนแทน
เอาเบิร์ดโปะบนหรือว่าอะไร
ไม่ไม่ที่
ไม่ตัดไอ้
อ๋อ
บีบไง
นี้ไปโบก ดับเบิลซิมโบโอ้ยกินไหมสีฟ้าแม่งอยู่เทิร์นไม่ค่อยเชื่อหรอก ตีตัดเลยไอ้โบกบน ตัด
อ่ะ
วิษณุมีอะไรไหมไม่มีนะโดนตัดแล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันเป็นเอฟเฟกต์อัญเชิญ
น้องมีติดแฟลก่อนจัดมา
อ่ะ ผมจะแฟลต
เอามาเลย
คิดละเอียด
เดี๋ยวคออย่างละเม็ดนี่
จบเลย เอ้ย หนึ่งสอง
ตายแล้วน้องไม่หยุด
มันจะมีเวทอะไรลุกอัลติเมทได้ไหมวะ
ลุกไปก็เท่านั้นไม่ใช่หรอ
ไม่มันยังตีต่อได้ไง
ลุกอันติเมทเหรอ
มึงดูคอด้วยไอ้สัตว์
อ๋อไม่พอแล้วระเบิดข้อสูงสุดอัลติเมทข้อสูงสุดระเบิดตัวนี้ไม่ได้แล้วเหรอตัวนี้
ไม่ได้มันจะย้ายไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่ได้เลยเหรอ
มันจะ
ถ้าตัวสูงสุดติดชิวแล้วก็ไป
จริงเหรอมันจะว่าวเลยเหรอ
เออว้าวเลย
เอาเหรอนั้นนั้นหยุดเทิร์นหยุดเทิร์นโทษทีเลย
เชื่อพี่บัวจะ
รับสอง
พี่ก็แฟดมาไม่มีอะไรหรอกหยุดเธอใช่ไหม
อืม
รีบก่อนก่อนที่จะเป็นนี้ไม่จะตาย ไม่ตาย
อันนี้จะถือเป็นข้อศูนย์ไหมหรือว่าไม่ ไม่ใช่ไหม
คอสอง แต่มีชิวเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องถามได้ป่ะมันมีชิวอ่ะ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสองหมื่นสี่หมื่นเจ็ดผ่านเลย เว้ยบอต่อให้ไม่มาตรฐานแต่ก็ถือว่าน่ากลัวเลยเกน
อืมนั่นอยู่
เฮ้ยจดได้ข้อสิบสองแต่ระเบิดไม่ได้จะทำอะไรได้
ระเบิดไม่ได้ด้วยปัญหาคือระเบิดไม่ได้เนี่ยแหละ
ได้ไปจัดว่าให้แต่อัลติเมท
หนึ่งสองสาม
มันมีอะไรที่ระเบิดอัลติเมทได้ไหมอ๋อไอ้นั่นไงเกณฑ์
ไอ้พวกหลายๆเจมอ่ะ
ไม่เทพมานาคีไง
อ๋อเออ
<laughs> เรียกหาเทพมานาคีสิ
มีเยอะแล้ว
ไม่เอาแค่ม้ามีร่างสองก็ระเบิดทิ้งได้แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่เบื่อเอาไว้ใส่ซีอื่นไง
อืม
ใช่ไหมคือมันมันก็อิมเมจิน
ไอตัวนี้มันเช็คยังไงนะมีเช็คอะไรบ้างนะ
ป้องกันป้องกันเช็คถ้าเกิดฮิตนอน บับนอนเพื่อน
ป้องกัน
เวลาต่อสู้
ป้องกันถ้าป้องกันเช็คใช่ไหม
อ่าเวลาโจมตีหรือป้องกัน
ลงสิ
เฮ้ยปริมาณอ่ะ
เออปริมาณเลย
มีเช็คนะ บอกเลยมีเช็คนะคิดดีๆปริมาณอ่ะ ถ้าไม่จับนอนไม่อะไรอ่ะลำบาก
แต่มันนอนอยู่นะ
ไม่แต่มันครั้งเดียวไหมอ่ะ
ใช่ ก็น้องต้องถ้าเกิดน้องต้องนอนสองตัวตีมาโดนปรับนอนหนึ่งอ่ะพี่ก็ปรับนอนตัวนี้ได้
อ่าอ่าอ่า หนึ่งสอง
อุ้ย
ตีหนึ่งปั๊มนอนหนึ่งโอเคถ้าไม่มีหยุด turn ก็ตามนั้นเลย ตีหมื่นแปด
เดี๋ยวมันซิมโบ
double ซิงโบเลย
โอ้ไอ้เหี้ยวางไม่ได้ยังหมื่นแปดเลยเหรอ
ขอสิบสองให้ผมหน่อย
โอ้ลงเหมือนลงฟรีอ่ะ
เช็ค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งไว้นี่เลยโอเคเช็คนะ
เช็ค
สิบสอง
โอ้ย
จริงด้วยนะ
โอเค พี่ตายหรือผมตาย
พี่ตายดิหมื่นเจ็ด
อืม
อ่ะอย่าเล่นลิ้นเลยเสียเวลา
โอ้เวลหนึ่งมึงซัด ultimate ทิ้งเลยเนาะ
อืม
เวลหนึ่งมึงซัด ultimate ทิ้งเลยเหรอ
ยอมแล้วกิน แฟด จ่ายสาม
อืม
อยู่เทิร์น
โอเค
มือเลยหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวจั่วกลายเป็นสาม
ดูที่มันจะใส่อยู่เทิร์นสักเท่าไหร่สีฟ้านี่
สองโอเคจบ
นี่ขนาดมีชิวตัวเดียวมันก็ยังทำอะไรยากนะ
ขอสูงไปด้วยแหละ
ทำอะไรดีวะ
เอเซลน้อยเหรอ
ไม่มีอะไรทำแล้ว จ่ายอ่ะเอามาลงเป็นไก่ให้มึงตีหน่อย อุ้ยตายยกได้ด้วยสุดยอด เดี๋ยวปริมาณมันเยอะอย่างว่าเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามถ้าเราตีอันนี้บอกก่อนนะนี้ยกสองตัวแล้วนะเพราะว่าฐานยกด้วยนะ
อ่าฮะ
ยกยก อ่ะตีตีเห็นดูแล้วดูดิมีอะไร
อ่ะ ยกอะไรวะ
อันนี้ก่อนแน่นอนตัวยืน
อ่ะ
ตัวยืนเดี๋ยวเดี๋ยว Excel มีอะไรถามก่อนนี่
อันนี้ระเบิดคอสี่ อันนี้มีจั่ว
ระเบิดคอสสี่
อันนี้จั่ว
จั่วช่วงช่วงไหนช่วงเมนถูกไหม
ไอเซลอ่ะ
ไม่ใช่แฝดนะ
อ๋อเมนเมนเมนเป็นเมน
แสดงว่าถ้าเกิดยกไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวอื่นไม่มีผลอันนี้จ่ายหกทำอะไรได้นะ
ระเบิดคอสูงสุด
เขาสูงสุดชิวก็จะหลุดโอ้โหตายให้สบายสบายตัวนี้หนึ่งตัวนี้หนึ่ง double symbol
บักบักบัก
อุ้ยตีเช็คระเบิดคือจบ
สี่
สี่ระเบิด
อือตาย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 
ยอมไหมอ้าวแค่นี้
ไม่เป็นไร
ต่างกับลิงจัง